สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆนะครับ วันนี้พบกับช่องอาทิตย์ Be funny เกษตรมือใหม่ใจเกินร้อยนะครับ วันนี้จะพาเพื่อนๆนะครับ มาตัดแตงโมนะครับไร้เมล็ดของเราตอนนี้ครบกำหนดพอดีนะครับ ตัวนี้ แมกนัมนะครับ ตัวนี้ ครบ60 วันนะครับ60 วันพอดี ก็หลังจากที่เรา งดให้น้ำนะครับใบของเขาก็จะรู้สึกเฉาๆหน่อยนะครับ นี่ครับประมาณ 3-4 วันก็ เดี๋ยวมาตัดกันเลยนะครับ ว่า แตงโม ไร้เมล็ดเป็นยังไงบ้างครับ ที่ปลูกไว้ตอนนี้ไร้เมล็ดก็จะมีอยู่2สายพันธุ์นะครับ ก็คือจะมีพันธุ์แมกนัมตัวนี้ครับลาย ลูกลายนะครับ อาจจะดูไซส์ไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่นะครับตัวนี้นี่ครับ ฟังจากเสียงนะครับ น่าจะแดงนะครับ เดี๋ยวมาผ่าให้เพื่อนๆดูเลยนะครับ ว่า ไส้ในนะครับของ แตงโมไร้เมล็ดจะเป็นยังไงเดี๋ยว มาดูกันเลยนะครับ ก่อนอื่นก็เดี๋ยวขออุปกรณ์แป๊บนึงนะครับ นี่ครับมาแล้ว เดี๋ยวมาผ่ากันเลยนะครับตัวนี้นะครับ ผ่ากันให้เห็นกันจะๆเลยนะครับเก็บปุ๊บผ่าปั๊บเลยครับ ให้ลุ้นนะครับ ฟังจากเสียงนะอื้อหือนะครับ นี่นะครับโอ้โหเป็นยังไงบ้างครับ ก็ ถือว่า ค่อนข้างที่จะแดงนะครับแดงแต่ก็ ถ้าจะให้ดีก็คือ หลังจากที่เราเก็บเกี่ยวก็จะเก็บไว้ประมาณสัก 2-3 วันก่อนนะครับ ถึงจะ ผ่าครับ อันนี้เราเด็ดจากต้นนะครับ เด็ดจากต้นแล้วก็ผ่าเลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมาชิมกันเลยนะครับ มาชิม นี่นะครับ ไร้เมล็ดนะครับ ตรงนี้ เมล็ดของเขาก็จะ ฝ่อจะรีบไปเองนะครับ จะมี ขาวๆนะครับขาวๆ ครับ นี่นะครับเพื่อนๆเดี๋ยวมาชิมกันเลยนะครับ ก็ถือว่าก็ยัง ไม่ลืมต้นสักเท่าไหร่นะครับ ก็แต่ก็หวานนะครับ หวานหวานอยู่ นะครับ นี่ครับแล้วก็ ข้อดีของแตงโมและเมล็ดคือเรา ไม่ต้องพะวงนะครับ กับเมล็ดเลยนะครับ เราก็จะกินแบบ ฟิวนะครับเดี๋ยวนะครับขออีกสักคำนะครับ นี่ครับ รู้สึกแบบฉ่ำครับฉ่ำน้ำมากเลยครับ ตัวนี้ นี่ครับ ตัวนี้จะเป็นพันธุ์ แมกนัมนะครับแมกนัม เอาให้หมดนะครับ ก็ ประมาณนี้ครับ เดี๋ยว ก็จะมาตัดนะครับที่เหลือตัวนี้ก็จะเดี๋ยวจะตัด ตัวอีกสายพันธุ์หนึ่งให้ดูนะครับก็จะเป็นพันธุ์สมูทตี้นะครับสมูทตี้เป็น เปลือก ดำนะครับ นี่ครับ แบบนี้ครับ ค่อนข้างที่จะลูกใหญ่นะครับใหญ่กว่าลูกที่แล้วตัวนี้เกือบ น่าจะ2 โลได้นะครับตัวนี้ดูนะครับ เนี่ยฟังเสียงก็ ถ้าผ่าก็คือก็จะ แดงนะครับแต่ก็จะต้องเก็บไว้สัก 2-3 วันก่อนนะครับให้เขาลืมต้นสักหน่อยนะครับ นี่นะครับเพื่อนใครที่อยาก สนใจนะครับอยากจะปลูกแตงโมและเมล็ดก็ลองปลูก ไว้ทานเองที่บ้านนะครับอันนี้ก็จะมีอยู่2สายพันธุ์ก็คือแมกนัมนะครับแมกนัม แล้วก็ของสมูทตี้นะครับตัวนี้เป็นของบริษัท เจียไตนะครับตัวนี้หาซื้อ เมล็ดพันธุ์ได้ตาม ร้านค้าทั่วไปนะครับตัวนี้หรือสั่งออนไลน์นะครับ ก็ ถือว่าโอเคนะครับ เวลาทานแตงโมก็จะได้ไม่ต้องขายเมล็ดอีกต่อไปนะครับ รู้สึกว่ากินแตงโมแล้ว ได้รสชาติของแตงโมแบบ ฉ่ำมากเลยนะครับตัวนี้ก็เดี๋ยวคลิปนี้ก็ขออนุญาต จบไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับผมสวัสดีครับ